ถ้าบ้านคุณเจอปัญหาปั๊มน้ำกระตุก ตัดบ่อย แรงดันตก น้ำไหลไม่แรง วันนี้ช่างประจำบ้านในบ้านและสวนจะมาบอกเทคนิคการตรวจเช็คด้วยตัวเองง่ายๆกับพี่ช่างกันครับ ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ยังไงบ้างครับช่าง
สำหรับ สอง ปัญหานี้นะครับ สามารถแก้ไขด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยปิดสวิตช์ปั๊มน้ำก่อนนะครับสองนะครับ ปิดวาล์วทางเข้าน้ำหลังจากนั้นเพื่อลดระดับแรงดันภายในท่อ คือเปิดน้ำทิ้งไว้ครับ อย่างกรณีแรกปัญหาปั๊มน้ำกระตุกตัดบ่อย ให้ค่อยๆ เปิดฝาเช็ควาล์วออกมาทำความสะอาด เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วให้ปิดฝาเช็ควาล์วกลับให้เรียบร้อยครับ ส่วนกรณีที่ สอง เรื่องแรงดันน้ำตก วิธีแก้คือให้เปิดวาล์วที่ถังแรงดันเพื่อถ่ายน้ำออก เมื่อเสร็จแล้วให้ปิดวาล์วเหมือนเดิม จากนั้นให้ทำการล่อน้ำครับ ซึ่งการล่อน้ำนี้เป็นสิ่งจำเป็นทุกครั้งในการซ่อมบำรุงรักษา หรือเมื่อมีการติดตั้งปั๊มน้ำใหม่ เพื่อช่วยป้องกันปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้น และช่วยให้ระบบดูดน้ำทำงานได้เร็ว และมีประสิทธิภาพ และปัญหาสุดท้าย หากปริมาณน้ำหรือความแรงยังไม่เพียงพอ เช่น ถ้ามีการเพิ่มจุดใช้น้ำอาจจะเป็นต้องเพิ่มขนาดของปั๊มน้ำใหม่ครับ
ดังนั้นถ้าจะเลือกปั๊มน้ำครั้งต่อไปผมแนะนำให้เลือกปั๊มน้ำที่มีคุณภาพอย่างปั๊มน้ำ Mitsubishi Electric อาร์ ทู Series รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เพราะมีการออกแบบชุดส่งน้ำใหม่ให้ได้ปริมาณน้ำมากขึ้น และส่งน้ำได้แรงขึ้น ตอบโจทย์ทุกการใช้งานภายในบ้านเลยครับ แถมยังประหยัดพลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังรับประกันมอเตอร์นาน สิบเอ็ด ปี อย่าลืมนะครับ เลือกปั๊มน้ำต้องถังเหลืองทนแกร่งประหยัดไฟแบบนี้